สวัสดีค่ะคุณผู้ชมใครๆก็เข้าครัวค่ะแล้วก็เชฟนกนะคะหายไปนานแล้วก็กลับมาใหม่ค่ะกับเมนูพิเศษนะคะสำหรับคนที่ดูแลสุขภาพค่ะเพราะว่าโจทย์มีมาว่า อาหารจานเดียวนะคะที่เป็นอาหารสุขภาพแคลอรี่ไม่สูงแต่ต้องอร่อยค่ะและวันนี้หนึ่งในอีกเมนูหนึ่งนะคะคุณผู้ชมสามารถทำเองได้ด้วยเครื่องมืออย่างเดียวคือไมโครเวฟนะคะนั่นก็คือเส้นหมี่ข้าวกล้องหน้าหมูสับนึ่งซีอิ๊วค่ะเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกัน คุณผู้ชมคะมาดูเมนูเส้นหมี่ข้าวกล้องหน้าหมูสับนึ่งซีอิ๊วนะคะอย่างแรกค่ะขาดไม่ได้ค่ะคือเส้นหมี่ข้าวกล้องนะคะคุณผู้ชมจะเปลี่ยนเป็นเส้นหมี่ขาวก็ได้ถ้าหาเส้นหมี่ข้าวกล้องไม่ได้นะคะ ตัวนี้เนี่ยหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะคะมันจะเป็นเส้นหมี่เหมือนเส้นหมี่ขาวค่ะแต่มีไฟเบอร์สูงกว่าเพราะทำจากแป้งข้าวกล้องนะคะ ต่อมาค่ะได้แก่น้ำมันกระเทียมเจียวค่ะ แล้วก็ต่อมาเป็นส่วนผสมของหมูสับนึ่งซีอิ๊วนะคะก็คือ มีหมูสับค่ะคุณผู้ชมเกลือค่ะ ซอสถั่วเหลืองค่ะ น้ำมันงาค่ะน้ำตาลทรายไม่ฟอกสีนะคะพริกไทยขาวป่นค่ะน้ำมันหอยค่ะ เห็ดหอมค่ะ น้ำมันพืชค่ะรากผักชีแล้วก็กระเทียมไทยนะคะแล้วผักที่เลือกใช้วันนี้ก็คือผักไวเล้งค่ะ สำหรับส่วนผสมนะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามชมที่เว็บไซต์ของเราค่ะที่ foodtravel.tv ไปดูวิธีการทำแล้วก็เตรียมไมโครเวฟของคุณไว้เลยค่ะ คุณผู้ชมคะก่อนที่เราจะนึ่งเส้นหมี่นะคะเดี๋ยวเราเริ่มจากการหมักหมูสับก่อนค่ะ เริ่มจากหมูสับนะคะเราเอากระเทียมแล้วก็รากผักชีแล้วก็พริกไทยเนี่ยค่ะไปตำรวมกันในครกนะคะ เชฟก็ใส่ลงไปในหมูสับเลยค่ะ พร้อมกันนี้นะคะปรุงรสเลยค่ะซอสถั่วเหลืองค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะเดี๋ยวมันออกสีค่ะ ก็น้ำมันหอยค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ เกลืออีกเล็กน้อยค่ะ เอามือค่ะขยำให้เข้ากันเลยค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าเราต้องใช้มือเพราะว่าเราอยากจะให้ตัวเนื้อหมูนะคะมีความเหนียวหนึบนะคะ หมูบดที่เราซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตอะค่ะมันจะออกค่อนข้างร่วนค่ะ การที่เรามือขยำเนี่ยคุณผู้ชมมันจะทำให้เส้นใยนะคะหรือว่าตัวโปรตีนที่อยู่ในหมูมันไปพันกันแล้วเนี่ยคุณผู้ชมจะได้รสสัมผัสนะคะเวลากัดเข้าไปค่ะมีรสชาติความเหนียวหนึบๆอยู่ในตัวนะคะ ระหว่างนี้คุณผู้ชมนวดไปใช้เวลาประมาณสัก 3-5 นาทีนะคะเดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่ค่ะ คุณผู้ชมคะหลังจากเรานวดหมูไปสักพัก ประมาณสัก2หรือ3นาทีแล้วนะคะคุณผู้ชมเราเติมค่ะส่วนผสมของ น้ำมันพืชลงไปหน่อยนะคะ เพื่อให้หมูมีความนุ่มอีกนะคะไม่ต้องเยอะค่ะแล้วก็น้ำมันงาค่ะเพื่อเอากลิ่นของน้ำมันงานะคะมาช่วยให้หมูนึ่งซีอิ๊วมีรสชาติดีขึ้นค่ะ คุณผู้ชมนวด น้ำมัน2อย่างแล้วก็ตัวหมูให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ตามด้วยเห็ดหอมค่ะ ถ้าคุณผู้ชมอยากจะใส่ผัก ประเภทเรียกสีนะคะพวกแครอทหรือว่าข้าวโพดก็ใส่ได้เลยนะคะแต่วันนี้เชฟเลือกใช้เห็ดหอมอย่างเดียวนะคะ นวดให้เข้ากันค่ะ และเพื่อให้หมูมีความนุ่มขึ้นนะคะคุณผู้ชมใส่น้ำตามลงไปนิดนึงนะคะ เชฟเลือกใช้น้ำซุปนะคะที่เหลืออยู่นะคะ ใส่ตามลงไปค่ะ เวลาคุณผู้ชมกัดลงไปในหมูนึ่งซีอิ๊วนะคะจะมีรสนุ่มๆอยู่นั่นคือเกิดจากน้ำแล้วก็ตัวน้ำมันนะคะ เดี๋ยวเราหมักอย่างนี้ค่ะทิ้งไว้สักประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะเดี๋ยวเราไปนึ่งกันระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะเตรียมผักแล้วก็เส้นหมี่กันค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเรามานึ่งเส้นหมี่กันนะคะเริ่มจากเส้นหมี่ที่เราแช่น้ำแล้วก็สะเด็ดน้ำไว้ค่ะคุณผู้ชม เราก็1พอชั่นนะคะ เราใช้เส้นหมี่แช่น้ำเนี่ยประมาณสัก150-200 กรัมอะค่ะ สำหรับเสิร์ฟ1ที่นะคะคุณผู้ชม ตอนนี้มันยังดิบๆอยู่นะคะยังทานไม่ค่อยความจริงมันก็ทานได้แล้วนะคุณผู้ชมแต่ว่าเราอยากจะทำให้มันร้อนๆนะคะ ใช้เทคนิคนิดหน่อย นะคะเส้นหมี่ แทนที่เราจะต้องเอาไปลวกในน้ำเดือดนะคะคุณผู้ชม เราใช้วิธี ใส่น้ำซุปลงไปนี่ค่ะ หรือน้ำเปล่านะคะคุณผู้ชม นิดนึง ตามด้วยน้ำมันกระเทียมเจียวค่ะ ถ้าไม่มีก็ใช้น้ำมันพืชเปล่าๆก็ได้นะคะ โรยลงไปค่ะ หาจานอีกใบนะคะมาปิดฝาค่ะ เข้าไมโครเวฟนะคะไฟไฮนะคะสูงสุดของ800 วัตต์นะคะประมาณ1นาทีค่ะเดี๋ยวออกมาดูกันค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้เส้นหมี่ที่เราเอาไปนึ่งในไมโครเวฟนะคะก็เสร็จออกมาแล้วค่ะเราคลุกให้ทั่วนะคะคุณผู้ชมเพราะว่ามันมีน้ำมันกระเทียมเจียวอยู่ เนี่ยก็ได้เส้นหมี่ที่มีลักษณะเหนียวนุ่มแล้วก็ สุกนะคะ เตรียมรอไว้ก่อนต่อมาเราจะนึ่งผักค่ะคุณผู้ชม เทคนิคเดียวกันค่ะ เราผักนะคะเชฟเลือกใช้ยาวๆเลยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะได้แต่งจานแล้วสวยนะคะ เราหยอดน้ำมันพืชลงไปนิดนึงค่ะ ไม่ต้องใส่น้ำนะคะเพราะว่าเดี๋ยวผักระหว่างที่เรานึ่งเนี่ยเขาจะคายน้ำเอง เช่นเดิมค่ะปิดฝาค่ะ เอาเข้าไมโครเวฟนะคะอันนี้20วินาทีพอค่ะไฟไฮค่ะเดี๋ยวดูกัน ค่ะคุณผู้ชมตอนนี้ผักก็สุกแล้วนะคะเดี๋ยวเราจัด เส้นหมี่กับผักรอไว้ก่อน คุณผู้ชมจัดจานรอไว้นะคะ แล้วก็ผัก ตอนนี้นะคะเราเตรียมเส้นหมี่กับผักเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปทำหมูสับนึ่งซีอิ๊วในไมโครเวฟกันค่ะ เริ่มจากหมูสับที่เราหมักไว้นะคะคุณผู้ชม ค่ะเรามา ทำเป็นชิ้นแบนนะคะใส่ลงชามค่ะ ที่เราจะเข้าไมโครเวฟนะคะ คุณผู้ชมคะไอภาชนะที่เข้าไมโครเวฟเนี่ยถ้าเลือกได้เนี่ยพยายามเลือกที่เป็นกระเบื้องนะคะจะดีกว่าเมลามีนนะคะหรือว่าเป็นพลาสติกนะคะ แล้วก็เลือกที่พยายามจะเลือกที่มันไม่มีลวดลายนะคะอย่างน้อยเนี่ยเรามั่นใจว่า สีไม่น่าจะหลุดติดออกมานะคะโอเคค่ะ พอปั้นเป็นก้อนกลมนะคะได้ในแบบที่พอใจแล้วค่ะคุณผู้ชมหยอดน้ำซุปลงไปเล็กน้อยค่ะ ไว้ข้างๆนะคะ เหมือนเดิมค่ะปิดฝาค่ะ เข้าไมโครเวฟนะคะใช้เวลาประมาณ3นาทีที่ไฟไฮค่ะเส้นหมูจะสุกพอดีนะคะแล้วแต่จำนวนหมูที่คุณผู้ชมใส่ไปเดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้เนี่ย3นาทีผ่านไปนะคะหมูสับที่เรานึ่งไว้ในไมโครเวฟค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เรามาจัดแต่งกับเส้นหมี่กับผักที่เรานึ่งด้วยไมโครเวฟก่อนหน้านี้นะคะคุณผู้ชม ราดน้ำหมูสับไปนิดก็ได้ค่ะให้มีรสหวานๆนะคะอยู่ในเส้นหมี่ด้วย คุณผู้ชมจะตกแต่งเพิ่มด้วยการโรยกระเทียมเจียว แล้วก็ต้นหอมหรือผักชีก็ได้นะคะ เชฟทำนิดหน่อย พอเรียกกลิ่นกระเทียมนิดหน่อยนะคะแล้วก็โรยต้นหอมที่เตรียมไว้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมเส้นหมี่นึ่งกับเส้นหมี่หน้าหมูสับนะคะแล้วก็สามารถทำด้วยไมโครเวฟได้นะคะสุขภาพดีแล้วก็ทำง่ายๆไม่ซับซ้อนนะคะแคลอรี่ก็ไม่สูงค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามนะคะส่วนผสมได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะที่ foodtravel.tv ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv สวัสดีค่ะ